เฮ้ยน่ารักดี เออนั่นแหละเออ
มันได้จริงๆเหรอ
เอาลงไปที่คอก่อนเอาลงที่คอก่อนแล้วค่อยเอาขึ้น
อย่างนี้เหรอ มันแมนบอ
เอาขึ้นอีกเอาเสื้อขึ้นอีกเออเออนั่นแหละ
หัวใจเด้หัวใจอยู่หม้องมีผู้
ผมอายเขาครับแม่
เอาแม่พัดลมแบบนี้ไหม
มันได้มันได้จริงๆเหรอแม่
เอาพัดลมได้ไหมครับ
โอ้มันไม่ได้นะ
ก็ผมมันฟูไง
มัดเอาก็ได้มัดดีกว่ามั้ย ฉันยินดีเสมอเมื่อเธอเลือกทางเดินใหม่ ทุกครั้งที่นึกถึงหัวเราะร้องไห้ปนเปกันไป